กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับเนาะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับ โดยกับผมนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับได้มาพูดคุยพบปะนะครับกับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับหรือโมเมนต์ เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ให้ได้เขารับชมรับฟังนะครับเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับสิมี เรื่องเล่านะครับ ในการลงคลิป YouTube นะครับแต่เริ่มต้นนะครับเนาะนะครับ ลงคลิปแต่เริ่มต้นมานะครับก็ ให้สาระนะครับความรู้นะครับเนาะการเป็นอยู่นะครับวัฒนธรรมนะครับ รวมไปถึงในการเหตุการณ์สร้างนะครับในการ ซ้อมเสียงลองมิกลองซาวให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังนะครับสร้างความบันเทิงนะครับเนาะ สร้างความบันเทิงนะครับความรู้นะครับเนาะให้พี่น้องได้เขารับชมนะครับ ก็เช่นเคยคือเก่าคือหลังนะครับเนาะนะครับ หน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับ หน้าบ้านหน้าเรือนนะครับสุขพอเพียงนะครับของโอเออุดรพาเพลินกันแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ให้พี่น้องได้เขารับชมนะครับกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆนะครับยามค่ำนะครับ หลังจากที่ฝนบ่ได้ตกลงมานะครับเนาะสองมือสามมือนะครับเนาะนะครับ ก็ ตัดมาทางเรียงเล่านะครับเนาะนะครับเรียงเล่าของนะครับการลงคลิปนะครับให้พี่น้องนะครับได้เขา ไปรับชมนะครับเนาะนะครับก็ให้สาระความรู้นะครับ ความบันเทิงนะครับให้กำลังใจพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับทั่วโลกนะครับ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็สามารถเข้ารับชมได้ทางกทมก็สามารถเข้ารับชมได้เนาะรับฟังได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ของโอเออุดรพาเพลินกันละรวมไปถึงทางช่องทาง TikTok แน่นะครับ รวมไปถึงทางช่องทางนะครับ Facebook แน่นะครับเนาะนะครับ คือทุกอย่างนี่คือว่าให้สาระความรู้นะครับความบันเทิงนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชม รับฟังติดตามนะครับอันนี้เว้าถึงเรื่องเล่านะครับ ในการลงคลิป YouTube แน่ลง Facebook แน่นะครับ ทาง TikTok แน่นะครับอาจจะมีคลิปตลกแน่เฮฮาแน่เนาะนะครับ คลิปโศกคลิปเศร้าอาจสิมีเบิดนะครับอันนั้นคือนะครับ การแสดงนะครับเนาะนะครับในการลงคลิป สาระความรู้นะครับ สิ่งที่นะครับได้ถ่ายทำลงแบบความจริงนะครับก็คือนะครับ ได้บอกได้จาได้พูดได้คุยกับพี่น้องเนาะนะครับ สิ่งที่นะครับได้ ลองลำทำเพลงไปนะครับเนาะคือการซ้อมเสียงนะครับคือการแสดงนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมรับฟังเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับ ในมื้อนี้นะครับก็ ในขณะนี้เนาะในมื้อนี้ก็ อยู่ในช่วงนะครับ สามทุ่มกว่าๆนะครับ จะเข้าประมาณนะครับ สี่ทุ่มนะครับเนาะ หลังจากที่โอเออุดรพาเพลินนะครับเสร็จภารกิจการงานนะครับเนาะนะครับ ทางหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับสุขพอเพียงนะครับกวาดถนนทางหดต้นไม้ต้นไหลนะครับเนาะ ให้หัวหันกบหัวหันป่านะครับเนาะอันนี้คติประจำใจนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันที่ได้เหตุการณ์เหตุงานยามกลางค่ำยามกลางคืนนะครับเนาะกลางวันมากก็ได้ไปค้าไปขายนะครับให้พี่น้องนะครับ ได้อยู่ได้กินนะครับเนาะนะครับ นำกันนะครับทางกิ่งอำเภอเมืองนะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเนาะที่ได้ไปค้าไปขายนะครับรวมไปถึงกิ่งอำเภอนะครับ อื่นก็มีเนาะนะครับทางจังหวัดอุดรธานีนะครับที่พี่น้องได้อุดหนุนซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับเป็นอย่างสูงแล้วกันเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยก็แล้วนะครับ อันนี้คือนะครับมาพูด มาคุยกับพี่น้องให้รับทราบและเข้าใจนะครับสำหรับผู้เขารับชมแน่ติดตามแน่เนาะนะครับทางช่อง YouTube นะครับโดยดีเซอร์มาโอเออุดรพาเพลินนะครับรวมถึง TikTok Facebook นะครับ รวมถึง YouTube ลงในปัจจุบันนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง อย่างมากมายอย่างมากล้นอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับได้มา พูดคุยลงคลิปให้พี่น้องได้รับทราบและเข้าใจนะครับที่ได้พูดได้คุยลงไปนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็ใน ตอนนี้นะครับอยู่ในเดือนนะครับ อยู่ในเดือนนะครับ กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบห้านะครับเนาะนะครับก็ ผ่านพ้นมานะครับเนาะนะครับก็ ในปีนี้ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะนะครับอาจจะมีนะครับ อุบัติเหตุนะครับและอุบัติภัยนะครับเกิดขึ้นนะครับกับพี่น้องนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะนะครับรวมไปถึงผู้ป่วยจากโรคโควิดแน่นะครับเนาะนะครับ ก็สำรวมเมืองแล้วนะครับเนาะนะครับก็มีเทิงนะครับ มีทั้งนะครับ ผู้เฒ่าคนชรานะครับคนป่วยนะครับวัยกลางคนวัยรุ่นนะครับเป็นเด็กน้อยเนาะนะครับ อยู่ในวัยร่ำวัยเรียนนะครับเนาะนะครับอาจจะมีอุบัติเหตุอุบัติภัยเจ็บป่วยแน่นะครับเนาะนะครับอาจจะมีการเจ็บการตายนะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับเนาะนะครับ กับพี่น้องทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทั่วโลกรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านไว้ณตรงนี้ อยู่ที่นะครับหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับสุขพอเพียงกันแล้วนะครับที่ได้ลงคลิปให้พี่น้องนะครับ พอพี่น้องได้เข้ารับชมนะครับในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับ ฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับก็ ก็เฮายังมีชีวิตอยู่เนาะนะครับก็ คอยคิดนะครับคอยแก้ ไปซอยๆกันนะครับเนาะนะครับ พี่น้องอาจสิดีขึ้นนะครับเนาะนะครับเพราะว่าจะ พี่น้องโอเออุดรพาเพลินคือกันนะครับคอยก้าวคอยย่างคอยเดินไปนะครับคอยคิดคอยแก้นะครับซอยๆกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็สิได้ดีขึ้นนะครับในมือข้างหน้าต่อๆไปนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยในการลงคลิปในมื้อนี้ให้พี่น้องได้เข้ารับชมติดตาม ทุกๆท่านเนาะนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านอันนี้คือมาสร้างความอบอุ่นนะครับในยามหนาวนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชม และก็รับฟังนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับเนาะนะครับ อันนี้คือมาเว้ามาพูดมาคุยให้พี่น้องได้รับทราบและเข้าใจนะครับที่ได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องในมื้อนี้วันนี้กันละกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็สำหรับ ที่ได้พูดคุยไปเนาะนะครับก็สิ ตัดบทสรุปสุดท้ายนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับเนาะในการพูดการคุยกับพี่น้องนะครับ ทางหน้าบ้านหน้าเฮียนเนาะนะครับ เรียนสุขพอเพียงกันแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ เฮายังมีชีวิตอยู่นะครับเฮาก็ ช่วยกันแก้นะครับช่วยกันคิดนะครับช่วยกันปลดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็สิได้ดีขึ้นนะครับเนาะนะครับ บ้านเมืองเฮานะครับก็สิได้ดีขึ้นนะครับเนาะนะครับ อันนี้คือมาสร้างความอบอุ่นนะครับ สร้างความบันเทิงให้พี่น้องได้เข้ารับรับชมรับฟังนะครับเนาะนะครับ และเข้าใจนะครับเนาะนะครับ ก็ตามความจริงนะครับเนาะก็ ผู้รับฟังนะครับก็ต้องนะครับ ผู้รับฟังนี่ก็ต้องฟัง เสียงคนข้างมากนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับเนาะนะครับอาจจะฟังคนข้างมากนะครับเป็นที่ถูกต้องนะครับเนาะ เสียงคนข้างหน่อย อาจจะ บ่ดีเท่าเสียงคนข้างหลายนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยอันนี้คือบอกให้พี่น้องนะครับเปรียบเปรยนะครับเนาะบอกพี่น้องได้รับทราบและเข้าใจนะครับในการลงคลิปในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสรุปเบิ่งแล้วนะครับเนาะก็เฮานี่มีชีวิตอยู่เฮาก็ก้าวก็เดินต่อไปสู่ต่อไปนะครับเนาะอย่างเช่นวีอุดรพาเพลินนี่ก็ ค้าขายไปนำก็ทำงานไปพร้อมนะครับเนาะ ยามค่ำยามแลงก็ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับเนาะนะครับ ก็หน้าบ้านหน้าเฮียนเนี่ยก็ได้เฮ็ดนะครับเฮ็ดแล้วแล้วก็ได้อยู่ได้เซานะครับเนาะพออยู่พอกินพออยู่พอเซานะครับ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะนะครับ ทางบ้านทางเฮียนทางตรงทางหน้ากันแหละนะครับเพราะว่าโอเออุดรพาเพลินเนี่ยก็อยู่ทางตรงทางหน้านะครับเนาะนะครับฝากไว้จะน้อยอาจสิหันหน้านะครับบ้านนาเลี่ยนไปทางอุดรธานีนะครับเนาะฝากไว้จะน้อยนะครับ อันนี้คือได้มาลงคลิปพูดคุยให้พี่น้องได้รับทราบและเข้าใจนะครับ อันนี้คือมาสร้างความบันเทิงสร้างความอบอุ่นนะครับในยามหนาวได้มาพูดมาคุยกับพี่น้องก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆในมื้อนี้นะครับเนาะ คลิปนี้อาจจะอยู่ประมาณสิบนาทีกว่าๆนะครับคลิปหน้าสิมีต่อในผ่านการพูดการคุยแน่ การซ้อมเสียงลูกเมนกเศร้าสร้างความบันเทิงให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังเนี่ยเป็นบางมื้อบางวันกันแหละนะครับ ที่ได้ลงไปกัน ให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังเนาะ ก็แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบณตรงนี้กันแล้วนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับ ขอให้พี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกท่านทั่วโลกนะครับไปอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาก็ดีเนาะนะครับพี่น้องเมืองไทยเฮานะครับรวมไปถึง ทางกทมก็ดีโอเออุดรพาเพลินขอเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับก้าวเดิน คอยก้าวคอยเดินคอยย่างต่อๆไปเด้อนะครับมีหยังก็ซอยกันคิดกันแก้นะครับ สำรวมมึงแล้วเรื่องทุกๆอย่างนะครับเนาะนะครับ ครับ คนทุกๆคนนะครับคันคิดซอยๆกันหลายๆหัวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับมันก็สิได้ ลุล่วงไปได้ดี โดยเร็ว โดยนะครับ โดยเร็วไวนะครับเนาะนะครับโดยเร็วไวก็แล้วนะครับฝากไปจะหน่อยนะครับ สำหรับช่วงท้ายสุดนี้โอเออุดรพาเพลินเดี๋ยวขอยุตินะครับ ในการพบปะพูดคุยกับพี่น้องนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ทุกๆท่านนะครับเนาะซีแมน เอฟ ซี รวม เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมพี่น้องทางอุดรทุกท่านเขารับชมในทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ทางเมืองนอกเมืองนาก็เขารับชมได้นะครับเนาะนะครับรวมไปถึงนะครับทางกทมนะครับเมืองไทยครับเมืองหลวงเฮานี่นะครับก็เขารับชมได้กันแล้วนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ สิขออวยพรให้พี่น้องนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งทุกอย่างนะครับนอนหลับเหมือนนอนตื่นเงินแสนเงินล้านเด้อนะครับในเมื่อข้างหน้าต่อต่อไปสำหรับผู้เขารับชมคลิปแต่ละคลิป ทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับบอกไปก็เลยไปเพื่อนไปพี่น้องนะครับสิบนาทีกว่าๆนะครับสิบเก้า สิบเอ็ด สิบสองประมาณนั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะนะครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมีนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกทุกท่านนะครับไปแล้วกันนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอนะครับยุตินะครับ คลิปนี้นะครับไว้เพียงซ้ำนี้นะครับ ขอให้พี่น้องนะครับจงอยู่ดีมีสุข และร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทุกๆท่าน มีแต่โชคตลาบในมือข้างหน้าสำหรับผู้เขารับชมติดตามคลิปทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินที่ได้ลงคลิปไว้นะครับในมื้อนี้นะครับทางเรือนสุขพอเพียงของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ จะขอยุติในการพูดคุยนะครับกับพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ในการลงคลิป YouTube ไว้เพียงซ้ำนี้กันแล้วนะครับโอเออุดรพาเพลิน ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ ครับผม ครับ